พ่อรดน้ำอยู่หน้าบ้าน เจ้าพิราบมากินอาหารกินเลยลูกกินเลย ข้าโปรยไว้ให้นะ หลังเก๋งรถข้าเป็นที่ ลานให้อาหารเจ้าไปละ กินเลย ไม่ต้องกลัวข้า ถ้าเองกลัวข้ากลัวหมาดีกว่าวะ ฮะ ถ้าเองคิดจะกลัวข้ากลัวหมาดีกว่ากินเลย อ๋อข้าจิตใจดีกว่าหมา หมายังจิตใจต่ำกว่าข้า ถ้ามึงจะกลัวข้ามึงกลัวหมาดีกว่านะไอ้พิราบเอ้ยกินกินลูกกิน ข้ารดน้ำต้นไม้ กินเลยเพื่อนเองไปไหนล่ะ ฮะ แฟนเจ้าไปไหนลูก ฮะ แฟนเจ้าไปไหนทำไมไม่เรียกมันมากินด้วย พัดคู่ไปไหน กินเลย โอ้เจ้าเสน่ห์จันผานี่ ใบเขียวขึ้นมาแล้ว เอาน้ำลดหล่อเกลาให้ฉ่ำ ฟื้นตัวละฟื้นตัวละ ดอกไม้ต้นไม้ ปลูกไว้เขียวฉ่ำนะครับ เขียวชอุ่ม เห็นสีเขียวแล้วทำให้ชื่นใจไหม ดีกว่าเห็นใบไม้แห้งนะ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมนี่ดูเอาเองนะ นอกจากเห็นใบไม้เขียวแล้วเห็นอะไรไหมครับ นี่จะเปลี่ยนธงให้สวยงามละ ธงนี้หมดกาลเวลาเพิ่นไปละ ธงเพิ่นหมดกาลเวลาละ ดอก กล้วยไม้ในนาม ผีเสื้อราตรีครับ สวยดี สวยใส เรื่องอาราม ต้นโมกอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้ โมกขศักดิ์ ที่ซื้อมาสองต้นคู่กัน มาปลูกไว้จุดนี้อีกต้นหนึ่งครับ เขากำลังออกดอก แต่อยู่ใน ร่มไม้เขาจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนื่องจากมี ต้นลำไยปกคลุม แต่ก็ยังสวยงามนะครับ สวยงาม ที่ซื้อมาสองต้นคู่กัน ปลูกไว้ได้สวยงาม เห็นไหมครับ ดอกโมกขศักดิ์สวยงาม สวยมากครับสวยมาก สวยอร่ามงามตา ตื่นขึ้นมาเห็นดอกเห็นต้นไม้ ก็ชื่นใจแล้ว เอาอะไรมากมายชีวิตนี่ รู้ไหมว่าชีวิตคนเรา จะมีเมื่อเช้าได้กี่วันเอง ชีวิตคนจะมีเมื่อเช้าได้สักกี่วันเอง ตื่นขึ้นมาเห็นดอก ได้ยินเสียงนกร้อง ก็ชื่นใจละ เอาอะไรมากมาย ชีวิตไม่ได้อยู่เป็นร้อยเป็นพันปีซะเมื่อไหร่ อยู่กันเห็นกันก็ดูแลกันไป ทรัพย์สมบัติมันเป็นของนอกกายเอ้ย ตายไปหอบไปได้ยังไง ผมไม่เห็นคนไหนหอบอะไรไปได้สักคนเลย ไม่เคยเห็นคนไหนหอบ สมบัติไปด้วยได้สักคน ตายไปก็ตาย เอาไปเผา เป็นขี้เถ้าไปเนี่ย ไม่มีอย่าง กลายเป็นขี้เถ้าเนี่ย ดูสัจธรรมแห่งชีวิตลองอ่านดู สัจธรรมแห่งชีวิตนี่ ปงเสียบ้างคนว่า เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามาตัวเปล่าและเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ ยามบุญมา กาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามอับจนคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ เมื่อมีบุญเขาก็วิ่งมาเป็นข้า พึ่งอำนาจวาสนาให้ใช้สอย เป็นสาวกยกยอสอพอพลอย หาวบุญด้อยเขาก็ หลบไม่พบพาน เมื่อมียศเขาก็ รับนับว่าญาติ มีอำนาจยกเป็นนายให้ใช้สอย หาวสิ้นยศหมดอำนาจญาติมิคลอย ญาติมิตรลอย เหลือบุญคอยช่วยชูผู้เดียวเอ่ยเห็นไหม สัจธรรมชีวิตนั่นนี่ เอาเด้ออ่านเอาฟังเอาคลิปเอา จะ ค้างหน้าจอไว้นานๆลูกหลานหรือผู้คนที่สนใจ อ่านเพื่อเตือนสติตนเองนั่นนะอย่าไปสอนใคร ตนสอนตนนั่นแหละคนคุณว่า อย่าไปสอนคนอื่นสอนตนเองนะ ตนสอนตนนั่นแหละคนคุณว่า อย่าไปสอนใคร สอนตนเองได้ถือว่าประเสริฐยิ่งมาก ครับจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ